สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับสวนบอนสีสาธิดาการ์เด้นนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็สวนสาธิดาการ์เด้นจะมาอัปเดตไม้นะคะที่เราจะนำมา
ใช่ครับ
แบ่งปันใน
ครับ
ช่วงวันคริสต์มาสนะคะเป็นโปรวันคริสต์มาสแล้วก็
ใช่ครับ
โปรส่งท้ายปี
ครับผม
2565 นะคะ
ครับ
ต้อนรับปีหน้า
ครับผม
2566 เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่าปลายปีนี้เราจะมีอะไรมาปล่อยบ้าง
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่ำนะคะ ประมาณ
4:30 นะครับ
4:30 แต่ดูแบบอึมครึมนะคะอากาศวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ลมแรงมาก นี่เลยค่ะที่จะเอามา จัดโปรโมชั่นนะคะ ในช่วงวันที่
ครับผม 25 นะครับ
25 ธันวานี้นะคะ
ครับ
ตัวแรกก็จะเป็น
จดเลือดนางพิมพ์นะครับ
หยดเลือดนางพิมพ์ได้มาในนามนี้นะคะ
ใช่ครับ
หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ
ใช่ครับ
ตัวต่อมาก็จะเป็น
บ่อเงินนะครับ
บ่อเงินนะคะแต่ละตัวยังไม่ขอบอกราคานะคะ
ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวไว้ 25 รู้กันนะคะว่า
ครับ
จะปล่อยในราคาเท่าไหร่นะคะ บางชนิดก็จะมีน้อย บางชนิดก็จะมีเยอะเนาะ
ใช่ครับ
ตัวต่อมาก็จะเป็น
ออกหลวงสุรศักดิ์นะครับ
ออกหลวงสุรศักดิ์บอนโบราณนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีเป็นบอนโบราณบ้าง เป็นบอน กระแสของปีที่แล้วบ้างอย่างนี้นะคะ
ครับ
ปะปนกันไปเนาะ
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็น
มัคควานนะครับ
มัคควานค่ะ
ครับผม
ก็จะประมาณนี้เนาะ มีหลากหลายนะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งในตับรามเกียรติ์ค่ะ
ครับผม พระนารายณ์นะครับ
พระนารายณ์สวยๆเลย
ครับ ใช่เลยครับ
จัดโปรราคาแบบน่ารักน่ารักให้นะคะ
ครับ รอชมนะครับ
วันที่ 25 นะคะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่บอกราคานะคะให้รอลุ้นเอาเองเด้อ
ครับ ต้นนี้ก็คือยักษ์กุเปรันนะครับ
กุเปรันค่ะ
ครับผม
ก็อยู่ในตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกับพระนารายณ์เนาะ
ใช่เลยครับ ต้นนี้ก็จะเป็นชายชลนะครับ ป้ายเนี่ย
ไม้ยอดฮิตเนาะ
ใช่ครับ ป้ายน้อยๆนะครับ
ก็จะมีแบบป้ายนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ก็มีแบบจะเอามาจัดโปรให้นะคะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับผม
ป้ายเยอะก็มีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะ
ครับ
ตัวต่อมาก็จะเป็นศิลาเพชรเนาะ
ครับผม
ศิลาเพชรเพชรมณฑลนะคะ
ครับ
รอจัดโปรโมชั่นปลายปีนี้นะคะ
ครับต้นนี้ก็ชื่อว่าสองฝั่งโขงนะครับ
สองฝั่งโขงค่ะ
ครับผมสองฝั่งโขงหน้าแดงๆเลยนะครับ
สวยเหมือนแม่แม่เขาจะเป็น
ครับ
หน้าแดงแบบนี้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ใครชอบบอนใบใหญ่ๆเนี่ยแนะนำตัวนี้เลย
ครับผม
ธิดาแม่กลองนะคะตัวนี้ก็มีแต่ไม่เยอะเนาะ
ธิดาแม่กลอง นะครับ ใช่ครับมีไม่ค่อยเยอะนะครับ
มีไม่ค่อยเยอะนะคะเดี๋ยวมาจัดโปรให้นะคะ
ครับ
ราคาแบบว่า น่ารักน่ารักเลยต้นโตๆแบบนี้นะคะ
ครับผม ใช่เลยครับต้นโตมากนะครับ ต้นต่อมานะครับชื่อว่ามงกุฎเพชรนะครับ
มงกุฎเพชรหน้าสวยๆแบบนี้เลยคะ
ครับผม่
สายหวานหน้าชมพูชมพูนะคะ
ครับผม ชื่อว่าพรพระธาตุนะครับ
พรประธาตุนะคะ
ครับ
จัดโปรให้ราคาแบบสุดคุ้มเลย
ใช่เลยครับ
อีกหนึ่งสายหวานนะคะ
ครับผม
ต้องตัวนี้เลย
ครับ
เขาจะเป็นบอนที่กัดสีจากด้านในออกมานะคะ
ใช่ครับ
ชมพูสวยมาก
ครับผม
จันฉายนะคะเดี๋ยวเอามาจัดโปรให้แน่นอนค่ะ
จันฉายนะครับ ครับ
ตัวนี้จะเป็น ไม้ที่ผ่าแผงจาก
มหาชัยนะครับ
มหาชัยนะคะ
ใช่ครับผ่าแผงจากมหาชัย
เขาจะออกโทนแบบป้ายน้ำตาลตามขอบแบบนี้เนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเอามาจัดโปร
ครับ
ให้เผื่อมีใครอยาก ได้น้องไปเลี้ยงเนาะ
ครับผม
เอาไปเลี้ยงประดับบ้านนะคะ
ครับ
ผ่าแผงจากมหาชัยปกติแล้วมหาชัยเขาจะเป็น ป้ายเขียวไหม
ใช่ครับป้ายเขียว
แต่อันนี้อาจจะออกเป็นแบบโทนแบบน้ำตาลเนาะ
ครับผม
จะไม่แบบเขียวเข้มนะคะ หรือว่าเขามีหน้าแบบนี้อีกไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
<chuckles> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตัวที่เราเพิ่ง รื้อหัวให้ชมกันเมื่อ EP เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี้เขาจะเป็นป้ายเขียวนะคะ
ก่อน ใช่ครับ ครับผม
ตัวต่อมาก็จะเป็น
ครับผมกระบี่นายร้อยนะครับ
กระบี่ในร้อยนะคะ
ใช่ครับ
แบบไม่ต้องลุ้นเลย
ครับผม
ด่างแล้วนะคะ
ครับ
รอนะคะเดี๋ยวเอามาปล่อยให้ในราคาน่ารักน่ารัก
ครับผม
หนึ่งในตับพุทธประวัตินะคะ
ใช่ครับผม
ชมพูทวีปเขาจะเป็นบอนที่ใบดกมากเลยนะคะ
ชมพูทวีปนะครับ ครับผม
ป้ายสวยๆแบบนี้เลย
ครับ
ก็มีไม่เยอะเนาะ
ใช่ครับไม่เยอะครับ
แต่ก็จะเอามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้ไปเลี้ยงกัน
ครับ
ในช่วงวันที่ 25 นี้นะคะ บอนป้ายอีกหนึ่งตัวค่ะ
ครับ
นี่เลย
เทพเทวฤทธิ์นะครับ
เทพเทวฤทธิ์ค่ะ
ใช่ครับ
เทพเทวฤทธิ์ก็มีไม่เยอะนะคะแต่ก็จะเอามาแบ่ง
ครับ ใช่ครับผม
ให้กับคุณผู้ชมได้ไปเลี้ยงกันนะคะ
ครับ ต้นต่อมานะครับชื่อว่าองคุลิมานนะครับ
องคุลิมานนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าฟอร์มจะโตจะสวยกว่านี้นะคะ
ใช่ครับ
คือเราเก็บเข้าไปฟอร์มไว้
ฟอร์มไว้ในบ้านแล้วนะครับ
ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อรอที่จะจัดโปรให้กับคุณผู้ชมในช่วงวันที่
ครับผม ครับ
25 นี้นะคะ
ใช่ครับผม
ก็เลยหยิบให้ชมแค่
ตัวอย่างนะไซส์เล็กนะครับ
ไซ ส์เล็กนะคะ
ไซส์นี้เราไม่ได้ปล่อยนะครับ
ค่ะ
เป็นแค่ตัวอย่าง
ตัวนี้สวยมากนะคะคุณผู้ชมใครที่
ครับผม
ยังไม่มีต้องเก็บเลยนะคะ เดี๋ยวมาจัดโปรให้อีกหนึ่งตัวนะคะ
ครับ
ก็คือ
ครับผมทรัพย์เศรษฐีนะครับ
ทรัพย์เศรษฐีค่ะ
ครับ
ก็มาอัปเดตให้ชมประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับผม ครับ
อาจจะมีเพิ่มเติมอีกหลากหลายชนิดเลย
ใช่ครับ
เพราะว่า
ใช่ครับ
อยู่ที่นามีเท่านี้เนาะที่หยิบให้ชมนะคะ
ครับ
เพราะว่า บางตัวก็คือ
เราเอาเข้าไปในบ้านเพื่อฟอร์มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเก็บเข้าไปเพื่อรอปล่อยในช่วงสิ้นเดือนนี้ให้แล้วนะคะก็เลยไม่ได้หยิบให้ชมกันนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
อาจจะมีคุ้มทรัพย์รดิตา
วลิตา
ชมพูพานคลองเมืองก็ยังพอมีเนาะ
ครับ นินเสน
นิลเสน
จุลพล
หนุมานจองถนน
ครับ
จุลพลอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ เพชรมณฑล
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็รอลุ้นรอชมเอาเนาะวันที่ 25 นี้
ครับผม
ก็วันนี้อัปเดตให้ชมประมาณนี้ก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ไว้เจอกันอีกที EP หน้า 25 ธันวานี้วันคริสต์มาสแล้วก็
ใช่ครับผม
ส่งท้ายปี
ครับ
แล้วเจอกันกับเราอีกทีก็ปีหน้าเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่อง Ratwara Channel นะคะ
ครับ
เจอกันวันที่ 25 นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ